Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhora.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็เป็น EP ที่38ก็จะเป็นดวงประจำวันที่ 5-11 กรกฎาคมนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ไม่ได้มีดาวย้ายนะคะแต่จะมีดาวดวงนึงเขาเรียกว่าดาวเกตอะค่ะย้ายคือดาวเกตก็ไม่ใช่ดวงดาวจริงๆนะคะมีความเป็นดาวทิพย์ประมาณนึงประมาณว่าจุดเนี้ยมุมเนี้ยเมื่อเอามาคำนวณแล้วก็ใส่เข้าไปในดวงอะมันสำคัญแล้วก็มันจะเกิดปฏิกิริยาหรือเกิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้เขาก็ใช้คำว่าดาวเกตสำหรับดาวเกตย้ายเนี่ยปกติดาวเกตจะย้ายประมาณ2เดือน1ครั้งนะคะแล้วก็คราวนี้เนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ตอนแรกอยู่ราศีกันราศีกันก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันปั่นป่วนจังเลยทำไมมันบัดซบอย่างนี้นะคะหรือไม่ก็ช่วงที่ผ่านมามันมีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเองอะเช่นเฮ้ยมีความสนใจอะไรที่มันเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นหรือแฟชั่นมากขึ้นหรือสิ่งที่มันดูไกลตัวมากขึ้นสนใจเรื่องภาษาชาวต่างชาติหรืออะไรแบบนี้นะคะความรู้สึกแบบเนี้ยที่ผ่านมา2เดือนเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วแล้วก็มันก็จะไปสู่ราศีสิงห์แทนนะคะที่จะมีความรู้สึกแบบนี้จริงๆเนี่ยดาวเกตนอกจากจะแปลว่าภาษาต่างประเทศสิ่งศักดิ์สิทธิ์แฟชั่นอะไรที่มันดูสุดโต่งแบบนี้นะคะจริงๆแล้วมันก็จะแปลว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันก็จะไปส่งผลในแง่ของมันจะมากกว่าปกติอ่ะเช่นสมมุติว่าเราได้เงิน10บาทอย่างเงี้ยแต่ถ้าดาวเกตเข้าไปช่องการเงินผสมกับดาวอื่นๆน่ะเราก็จะได้เยอะขึ้นออกเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพีดิกมันไม่ได้เลยว่ามันจะเอายังไงกันแน่เอาแน่เอานอนไม่ได้จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะต้องแจ้งก่อนว่าถ้าสัปดาห์ไหนเนี่ยไม่ได้มีดาวแบบดาวพุธย้ายดาวพฤหัสย้ายอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นดาวเกตย้ายหรือว่าช่วงที่ไม่มีดาวย้ายอ่ะพิมก็จะมาดูดวงแบบว่าเปิดไพ่กันหรือว่าก็จะเปลี่ยนเป็นการชวนคุยในเรื่องของโหราศาสตร์การแก้เคสชงคืออะไรโน่นนี่นั่นนะคะหรือไม่ก็เป็นเรื่องราวเมาๆที่เกี่ยวกับไพ่ยิปซีก็ได้หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆพิมพ์ดูไพ่ยิปซีมาก่อนโหราศาสตร์อีกจริงๆพิมพ์ดูไพ่ยิปซีมาประมาณ10ปีเลยนะก็คือเป็นช่วง4ปีก่อนโหราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราดูมาสักพักนึงอ่ะเราก็จะรู้ว่าชีวิตมันมีจังหวะประมาณนึงนึกออกไหมแล้วอะไรที่มันจะบอกจังหวะได้แล้วเราก็เลยไปศึกษาโหราศาสตร์ในช่วงหลังจากดูดวงมาประมาณ4ปีในช่วงเวลานั้นนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยภาพรวมกันก่อนว่าในทางดวงประเทศหรือว่าดวงในภาพรวมเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มี ดาวหลายดวงย้ายนะคะพิมก็เลยจะมาดูดวงให้เหมือนเดิมก็อาจจะผสมกับดาวเกตที่ย้ายไปด้วยเนาะแล้วก็จะเปิดไพ่ยิปซีแทนนะคะไพ่ยิปซีเนี่ยพิมพ์ดูมานานเหมือนกันนะจริงๆก่อนโหราศาสตร์อีกแต่ว่านอกจากไพ่ยิปซีแล้วอะจริงๆเรามี plan ว่าเฮ้ยบางสัปดาห์เราอาจจะไปพูดคุยเรื่องอื่นในสัปดาห์ที่ไม่ได้มีดาวย้ายอะนะคะเช่นชงคืออะไรแก้เคล็ดยังไงราหูคืออะไรอะค่ะแล้วก็อาจจะมีอัปเดตข่าวสารในวงการการพยากรณ์หรือเรื่องอะไรน่าสนใจที่อยู่ในแวดวงโหราศาสตร์และก็ไพ่ยิปซีอะนะคะเราก็จะมาพูดคุยกันแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีหัวข้อใหม่ๆเกิดขึ้นเราก็กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนจะตกใจกันว่าเฮ้ยรายการเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะคือพิมพ์ก็ยังคงทำนายดวงให้เหมือนเดิมในสัปดาห์ที่มีดาวย้ายทุกๆสัปดาห์แต่ว่ามันก็จะมีแบบอย่างอื่นโผล่มาบ้างเท่านั้นเองอะนะคะส่วนการดูไพ่ยิปซีเนี่ยพิมพ์ก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมนะว่าให้ดูตามลัคนาราศีนะคะพิมพ์ยังคงแบ่งดวงตามลัคนาราศีอยู่สำหรับสัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามาลองฟังกันว่าคำทำนายของแต่ละราศีเป็นยังไงถูกใจไม่ถูกใจยังไงอ่ะก็บอกกันด้วยนะคะอ๋อแล้วก่อนเข้าเรื่องนะคะพิมพ์ฝากนิดนึงคือพิมพ์ทำเว็บจับไพ่รายวันอยู่นะคะแอบฝากอยากให้ไปจับไพ่กันเนาะเว็บพิมพ์ชื่อพิมฟ้าทาโร่ .com นะคะ www.pimfaharot.com นะคะฝากไปจับกันด้วยเนาะ ลัคนาราศีกรกฎนะคะในเรื่องงานเป็นช่วงงานที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เอ๊ะคือกรกฎก็ไม่ดีมาสักพักใหญ่แล้วแล้วก็ยังคงไม่ดีมาตอนนี้นะคะมีเกณฑ์ว่าจะต้องหอบงานมาทำที่บ้านได้ในช่วงนี้นะคะแล้วก็เราต้องรับผิดชอบ part อื่นที่ไม่ใช่ part ของตัวเราหรือว่าเราจะต้องไปพูดคุยตรวจสอบงานของคนอื่นในช่วงนี้ซึ่งงานที่เราไปตรวจสอบหรือเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นงานของกลุ่มคนหรือแผนกนั้นๆเลยนะคะช่วงนี้เราอาจจะทรมานจิตใจเป็นพิเศษที่ต้องเข้าไปรับหน้าที่ตรงนี้งานที่ไม่ค่อยน่ารักอ่ะมันจะเป็นงานที่สัมพันธ์กับหมู่คณะคนอื่นๆหรือเป็นคนกลุ่มนึงในที่ทำงานนะคะต้องระมัดระวังการเซ็นเอกสารสัญญาเจรจาอะไรทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเซ็นเอกสารอะไรให้ตรวจสอบแล้วก็ดูดีๆก่อนช่วงนี้ดาวพุธก็ยังเสียอยู่สำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะทำให้เรื่องการพูดคุยเจรจาสื่อสารมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างปวดหัวส่วนใครที่มีความคิดที่จะฟอร์มทีมใหม่นะคะมันจะไม่ได้ดั่งใจไปซะทีเดียวคือทีมใหม่มีแต่ว่าข้อจำกัดในการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้เหมือนเราจะต้องทำงานในลักษณะของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแก้ตรงนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าโปรเกรสความก้าวหน้าอะไรมันจะไม่ได้มีลักษณะแบบนั้นนะคะส่วนเรื่องการเงินมันค่อนข้างซึมนิดนึงนะคือไม่ได้มีสภาพคล่องสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้เรียกว่ามันแย่มากจนถึงขั้นแบบขัดสนช่วงนี้อยากให้ถือเงินสดมากกว่าเอาเงินไปลงทุนนะคะอยากให้ใจเย็นๆเนี่ยอย่าผลีผลามเพราะว่าถ้าเอาไปลงทุนแล้วเนี่ยไม่น่าจะ work นะในช่วงนี้ ส่วนความรักนะคะส่วนเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดราศีกรกฎคนโสดเขาว่าให้อยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่านะคะอย่าเพิ่งไปมีใครเลยจังหวะนี้นะคะไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตอ่ะมันเหมือนจะต้องมีเหตุให้กระเด็นออกไปหรือว่าโอเคพูดคุยกับคนเก่าๆที่เคยคุยได้แต่ว่ามันจบตรงนั้นอ่ะคุยเสร็จก็จบนะคะมีแนวโน้มว่าคนที่เคยเลิกลากันไปแล้วหรือว่าคนที่หายกันไปจะกลับมาพูดคุยได้แต่ต้องระวังว่าการพูดคุยอ่ะคือเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะคนที่เราสนใจจริงๆจะไม่ค่อยสนใจเราเพราะว่าเขาก็อยู่ของเขามีปัญหาของเขาไปแก้ปัญหาของเขาอยู่อะไรประมาณนี้คือมันยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีสักเท่าไหร่ต่อมาคนราศีกรกฎที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์มันก็ยังคงเป็นไปแบบเรื่อยๆเดินไปข้างหน้าแบบเรื่อยๆนะคะส่วนคนรักเรามองว่าช่วงนี้ปัญหาในชีวิตอะค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะต้องเยียวยากันหน่อยนึงในเรื่องของความสัมพันธ์แหละถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเลิกลากันไปแล้วในช่วง 1-2 สัปดาห์หรือ 1-2 เดือนนะคะช่วงนี้มันกลับมาพูดคุยกันอะแต่บาดแผลยังคงอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะก็เหมือนกับพยายามรักษาเป็นไปได้หรือว่าขยับไปข้างหน้าอยากให้มันค่อนข้างเหมือนเดิมก็ต้องมาดูกันในอนาคตแหละว่ามันจะยังไงแต่ถามว่าช่วงนี้กลับมาดีกันได้ไหมก็มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันส่วนใครที่ห่างไกลกันในช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมนะคะถ้าสมมติว่าอยู่คนละประเทศอ่ะความใกล้ชิดมันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของการเจอกันเพียงอย่างเดียวแต่อาจจะมาถึงคุยกันมากขึ้นมีวิดีโอคอลกันมากขึ้นไม่ได้วิดีโอคอลกับเราอย่างเดียวนะญาติโกโหติกาแล้วก็ FaceTime คุยกันอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนาย12ลัคนาราศีย้ำกันอีกนิดนึงว่ารายการสตาร์ราศีหากสัปดาห์ใดไม่ได้มีดาวย้ายนะคะแม่หมอก็จะมาพูดคุยเรื่องความรู้เกี่ยวกับดวงโหราศาสตร์แล้วก็อื่นๆกันอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าอยากให้แม่หมอพูดเรื่องอะไรก็ฝากข้อความกันมาใน inbox ของ Salmon Podcast ได้นะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ